เตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสวันแรกก็คือในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ใครเผลอใช้ผิดประเภทเนี่ยมีสิทธิ์ถูกตัดสิทธิโดยไม่รู้ตัวนะครับ โดยโครงการคนละครึ่งพลัสของรัฐบาลก็เตรียมเปิดให้ประชาชนกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนครับ ใช้จ่ายวันแรกก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองครับ รัฐบาลก็ยังคงช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ สองร้อย บาทครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากโดยทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็ย้ำชัดว่าใช้สิทธิต้องอยู่ในขอบเขตที่กำหนดด้วยนะครับ ห้ามนำไปซื้อสินค้าต้องห้าม อย่างเช่นสุราบุหรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล น้ำมันเชื้อเพลิงครับ บัตรกำนัล หรือค่าสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าระบบตรวจพบการใช้ผิดประเภท จะถูกระงับสิทธิทันทีนะครับ ส่วนร้านค้าและบริการที่เข้าร่วมเนี่ยใช้ได้ตามปกติครับ ทั้งอาหารเครื่องดื่มของสดในตลาดและของใช้ประจำวันครับ ขณะที่ผู้ค้ารายใหม่ครับ สมัครเข้าร่วมโครงการได้ผ่านทางแอปพลิเคชันถุงเงิน โดยจะเปิดให้ใช้สิทธิจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ อย่าลืมใช้อย่างถูกวิธีได้สิทธิ์เต็มๆ ไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ